สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องปั่นนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะค่ะว่าที่ร้านใช้เครื่องปั่นอะไรนะคะ นะคะใช้ของชาร์ปนะคะ ชาร์ปนะคะ อี เอ็ม ซี หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หก ใบมีดนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนะว่านี่ไม่ได้ค่าโฆษณาจากชาร์ปหรืออะไรนะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ พอดีว่าแม่ค้าเปลี่ยนเครื่องใหม่มานะคะ เครื่องเสียกระทันหันยังไม่ได้ซ่อมเนาะจริงๆมันซ่อมได้นะ แต่ว่าเรายังไม่ทันจะเอ่อเอาไปซ่อมก็เลยซื้อเครื่องใหม่มาก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะคะ ในการที่ใช้ชาร์ปมาทั้งหมดสามเครื่องเนาะ อ่า เราก็เคยใช้มาหลายยี่ห้ออยู่ แต่เรามาจบลงที่ชาร์ปเนาะ เราว่าเขาโอเคอยู่นะ ในเรื่องของอ่าการปั่นนะคะ เขาปั่นละเอียดปั่นไวแล้วก็ smooth นะคะ เครื่องก็เสียงไม่ดังด้วย มีลูกมีบางคนถามว่าทำไมซื้อมาแล้วเครื่องเสียงดังจังเลย ส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะเป็นที่ลูกปืนนะคะ ถ้าเขาทำมาไม่ดีของเครื่องนั้นนะ แต่แม่ค้าซื้อมาทั้งหมดสามเครื่องยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเสียงดังเลยนะคะ ชาร์ป อ่า เครื่องนะคะ ที่พังไปนะคะ เราใช้สองปีเนาะ แต่คือที่ร้านปั่น อ่า ยอดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แก้วต่อวันนะคะ ใช้ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง เพราะว่าเป็นผักผลไม้ด้วยนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะแข็งกว่าพวก เอ่อ ชากาแฟเนาะ ก็เลยอาจจะพังง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนตัวนะคะ <laughs> ส่วนตัวว่าพลาสติกตรง ตรงเนี้ยไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ เวลาที่เราใช้ไปสักพักหนึ่งเขาจะ อ่า ล้างยากอะ <laughs> ปกติแล้วแม่ค้าจะใช้ ใช้เป็นฝาของเครื่องอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เอามาใช้แทนนะคะ นี่ ปกติจะใช้ของ อ่า ออโต้เนาะ <laughs> เราว่ามันง่ายกว่าสะดวกกว่าเวลาเปิดเข้าเปิดออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายกว่าของชาร์ปนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับชาร์ปนะ อันนี้มารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเราใช้จริงนะคะ อ่า แล้วก็มันมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้อะไรนะ คือ คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าตรงไหนดีก็คือเราบอกว่าดีนะคะ ตรงไหนที่เราคิดว่า เออ มันไม่ค่อยโอเค เราก็จะบอกไปเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ บางคนอาจจะชอบฝาของเขาที่มาคู่ตัวก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันปิดสนิทเนาะ เนี่ย แต่ส่วนตัวว่าพลาสติกเขา เอ่อ เวลาใช้แรกๆมันก็โอเคอะ แต่ว่าพอใช้ไปใช้มามันล้างค่อนข้างที่จะยากด้วยเนื้อพลาสติกของเขาเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะติดตามขอบๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้แรกๆก็โอเคอยู่ ใช้ไปใช้มามันก็ล้างยาก ก็เลยแม่ค้าก็เลยใช้ฝาเป็นของยี่ห้ออื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้โถใหม่เลยเนาะ จะมีทั้งหมดหกใบมีดนะคะ เป็นใบมีดใหญ่ทั้งหมดสี่ใบมีด แล้วก็ใบมีดเล็กสองใบมีดนะคะ ของเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่นะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอ่อไม่ได้ ไม่ได้ใส่โถปั่น แล้วก็ ถ้าเราเปิดเครื่องนะคะ ไม่ได้ใส่โถปั่น เขาจะไม่ เครื่องเขาจะไม่เดินนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าเราใส่โถไปนะคะ ถ้าเราใส่โถไปแล้วเราเปิดเครื่องนะคะ เครื่องก็จะทำงานปกติค่ะ แบบนี้เราก็ว่าโอเคอยู่นะ เวลาเด็กมาเล่นหรืออะไรเงี้ย เวลาลูกชอบมาร้านหรืออะไรเงี้ย เปิดเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มเปิดปิดค่ะด้านซ้ายนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ on off แบบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบกระแทกน้ำแข็งเนาะ เนี่ยค่ะ กดลงกระแทกน้ำแข็งได้ ความเร็วของเขาจะอยู่ที่เนี่ยค่ะเบอร์หกนะคะ แม่ค้าปกติแม่ค้าเวลาปั่นแม่ค้าจะใช้เบอร์สูงสุดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าละเอียดไวนะคะ แล้วก็เร็วนะคะ ไม่เสียเวลาทำให้เนื้อ smooth ด้วย ต่างจากเบอร์ ต่ำสุดนะคะ ถ้าเบอร์ต่ำสุดแม่ค้าใช้ เวลาปั่นปีโป้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาปั่นปีโป้หรือว่าเวลาปั่นพวกโอริโออย่างเงี้ยค่ะ จะใช้เป็นเบอร์ต่ำสุดนะคะ แต่ส่วนมากปั่นปกตินะคะ จะใช้เป็นเบอร์แรงสุดนะคะ อ่า ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะคะ บางทีในห้างอ่ะส่วนมากชอบลดราคาเหลือประมาณพันกว่าบาทก็มีนะคะ แต่แม่ค้าซื้อที่ตลาดแถวนี้นะคะ แถวที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งร้านเขาบริการดีนะคะ แล้วก็สองเวลาเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ย เราสามารถให้เขาดูได้พี่เพิ่งซื้อมาเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บริการให้เรานะคะ ก็ไม่ค่อยจะสั่งมาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเคยสั่งมาจากอ่าใน ในเพจในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน เวลาเสียเวลาอะไรเงี้ยมันเคลมค่อนข้างที่จะขั้นตอนหลายอย่างนะคะ นะคะก็ใช้มาหลายยี่ห้ออยู่นะ แต่มาลงตัวที่ชาร์ปนะคะ อ่า เวลาปั่นนะคะ ปั่นได้ทั้งหมดมาสองแก้วเนาะหนึ่งอ่าหนึ่งพันสองร้อยวัตต์ปั่นได้สองแก้ว แก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ แต่ถ้าเป็นแก้วโอ่งนะคะ แก้วใหญ่สามสิบสองออนซ์ปั่นได้หนึ่งแก้วนะคะ ปั่นที่สองแก้วเขาก็โอเคนะ ก็ละเอียดดีนะคะ ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง อันนี้รีวิวจากความรู้สึกนะคะ ที่ใช้มาที่ใช้ชาร์ปมาทั้งหมดสามเครื่องนะคะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรกับชาร์ปทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่าใช้เครื่องปั่นรุ่นไหนนะคะ ก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะคะ ยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ